ต้นไม้ต้นนี้ชื่อต้นอโกนีมานะคะ ป้าปาเอามาให้พะมิวปลูกค่ะ เอามาให้ที่ร้านเลย ก็เลยเมื่อกี้ก็เลยออกไปซื้อดินซื้อกระถางมา ไม่แพงค่ะดินยี่สิบกระถางยี่สิบนะคะ ตามอัตภาพของพะมิวนะคะ ต้นอโกนีมามีหลายสายพันธุ์นะคะป้าปาบอกว่าสายพันธุ์นี้สายพันธุ์อะไรพะมิวไม่แน่ใจพะมิวจำไม่ได้ แต่มันจำได้แต่ว่ามันคือต้นอโกนีมานะคะ แล้วก็มันมีความด่างสีชมพู เอาเข้าไปใกล้ๆให้เห็นเลยนะคะ สวยไหมคะ ต้นอโกนีมา
กลัวแบบไม่อยากเอาภาษาไปใช้เพราะว่ากลัว ตอน มาเนี่ยแหละ อยากอยากเอาไปใช้
ปลูกเองนะคะ ขอให้น้องโตวันโตคืนนะคะพะมิวก็มาอัปเดตชีวิตให้ทุกคนได้รับชมนะคะ นอกจากในเวลางานทำงานแล้วก็ยังแบ่งเวลางานแอบมาปลูกต้นไม้ไว้หน้าร้านนะคะ เดี๋ยวคืนนี้พะมิวก็จะเอากลับไปไว้ที่หอค่ะ เดี๋ยวรอเลิกงานก่อนนะคะ พอดีป้าปาก็เอามาให้ป้ามิวที่ร้านเนาะป้ามิวก็เลยไปซื้อดินมามาปลูก แต่ก็เอามาให้ครูพี่แอนด้วย ของครูพี่แอนเดี๋ยวให้ครูพี่แอนไปปลูกเอง นี่นะคะ อันนี้เดี๋ยวครูพี่แอนเขาจะเอาไปปลูกเองเนาะ เดี๋ยวป้ามิวก็เอาวางไว้ข้างร้านก่อน เดี๋ยวคืนนี้ก็จะเอาปลูก ขอบคุณที่รับชมนะคะ สวยไหม พะมิวจะเลี้ยงเขาให้ดีที่สุดเลย เป็นต้นไม้ต้นที่สองที่มาอยู่เมืองไทยแล้วมีคนเอามาให้ปลูกนะคะ ต้นแรกเป็นต้นว่านหางจระเข้จากครูพี่แอนนะคะ ส่วนต้นอโกนิมานี้ เอ่อ เป็นของป้าปาค่ะ ขอบคุณทั้งป้าปาและครูพี่แอนนะคะ และขอบคุณท่านผู้ชมทุกท่านที่รับชมนะคะ คิดถึงทุกคนมากๆ รักษาสุขภาพนะคะ ขอบคุณค่ะ แล้วพบกันใหม่นะคะ